สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ อ่ามื้อนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่สิบสาม เป็นวันแรกเริ่มครับมหาสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ ครับทางช่องเฮาสิพา เอฟ ซี ครับมาตามแนวทางตัวเลขครับหวยซองห้าหมื่น นะครับ หรือว่าตัวเลขมีที่มานั่นเองครับเป็นหวยซองห้าหมื่น มาฝากมาตอน เอฟ ซี นะครับ อ่า เอฟ ซี เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ อ่าที่สำคัญ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่พลาดข่าวสารนะครับเวลาทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เอาครับขอเท้าความเก่าให้ฟังนะครับเป็นหยังคือเอามาลงฝากตอน เอฟ ซี นะเพราะว่าแนวทางของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีมาตลอดนะครับสำหรับตัวเลขซองห้าหมื่นนะครับ ครับสำหรับเลขวิ่งงวดที่แล้วนะครับเอากันใกล้ๆจ่อๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นให้ศูนย์กับเจ็ดเด้อครับเพิ่นให้ศูนย์กับเจ็ดนะครับอ่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับ ให้เลขวิ่งมานะครับ แล้วงวดนี้นะครับเพิ่นสิได้ตัวใดแน่มาฝากตอน เอฟ ซี ครับ อ่า เอฟ ซี เขามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ให้กำลังใจทีมงานเฮา และก็ทางช่องเฮานะครับ อ่าครับสำหรับตัวเลขแนวทางหวยซองห้าหมื่นนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหกเมษายนนะครับอ่ายังอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่นะครับเนาะ อ่ายังอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่นะครับ เฮาสิมีโชคมีไส้มีลาภกันบ่นะครับใส่สงกรานต์บ่นะครับมีโชคมีหมานบ่ นะครับเฮามาติดตามกันลุ้นกันว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่น สิเข้าอีกบ่นะครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางสุดซองห้าหมื่นนี่นะครับเป็นตัวเลขของมีที่มาเด้อครับย้ำบอก เอฟ ซี ว่าเป็นหวยซองห้าหมื่นเป็นตัวเลขมีที่มานั่นเองนะครับ และก็สิบหกเมษายนนี้คุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอบ่เป็นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ อ่า อ่าเตรียมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางฝากตอนกันหวยซองห้าหมื่นนะครับว่าสิมีตัวใดแน่นะครับ อ่าครับสำหรับช่วงสงกรานต์นี้นะครับทางช่องเฮากับให้ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญเด้อครับถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งวันครอบครัวนะครับพาลูกพาหลานไปเที่ยว กะให้มีความสุขนะครับเดินทางตลอดปลอดภัยแคล้วคลาด ในการเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ทางช่องเฮาก็บ่มีหยังนะครับนอกจากคำอวยพรสิ่งดีๆนะครับฝากตอนกันเอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปเบิ่งตัวเลขแนวทางสุดซองห้าหมื่นพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้ครับเป็นตัวเลขแนวทางครับชุดซองห้าหมื่นนะครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอบ่เป็นกระจดเอานะครับ อันแนวทางมีสี่คู่เห็นแขนครับ เอฟ ซี เลขซองห้าหมื่น ครับเบิ่งแนวทางตัวเลขให้ดีครับวิ่ง หนึ่งกับสองครับเป็นบนล่างเด้อครับย้ำแนวทางเพิ่นว่าเป็นบนล่าง มีสี่คู่ครับวิ่งหนึ่งกับสองครับ เป็นบนล่างเด้อครับแนวทางเป็นบนล่าง นะครับ มีนะครับ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งแปด สองแปดครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่า น่าติดตามเด้อครับ เอฟ ซี เพราะว่าแนวทางตัวเลขบ่หลายตัวนะครับ เลขซองหาหมื่นเลขมีที่มานั่นแหละครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นครับอ่าตัวเลขแนวทางครับมี วิ่ง หนึ่งกับสอง ประกบคู่มีสี่คู่ครับมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปด แค่นั้นนะครับ ย้ำแนวทางว่าเป็นบนล่าง ครับสำหรับชุด สองห้าหมื่นเด้อครับฝากตอนกัน งวดที่แล้วครับย้ำอีกรอบนึงว่าเพิ่นให้วิ่งมานะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ศูนย์กับเจ็ด อ่างวดนี้วิ่งหนึ่งกับสองครับแนวทางมีสี่คู่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปด อ่าแนวทางบ่หลายตัวนะครับมีสี่คู่ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยเด้อครับ อ่าเป็นจังใดก็สิติดตามมาฝากตอน เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่มีความเขียนไว้แบบใดแนวทางตัวเลขสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ถ้าบ่กันอ่าถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่า เป็นโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางสองห้าหมื่นกับแคปหน้าจอไว้ ฝากตอนกันอ่ามักชอบกระจังตามครับบ่มักกับปล่อยผ่านนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับ แต่ละสำนักแต่ละช่องแต่ละทีมนะครับ แต่ละสำนักนะครับที่ทางช่องเข้าไปติดตาม มักชอบสำนักใดเข้าก็จังตามครับบ่มักกับปล่อยผ่านเด้อครับ ทางช่องเสนอเป็นแนวทาง อาเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะครับให้มาเป็นแนวทางเด้อครับ เอฟ ซี มักชอบเขาก็จังตามบ่มักเขาก็ปล่อยผ่าน นี่เป็นแนวทางตัวเลขของ ซองห้าหมื่นนะครับ อ่างวดที่แล้วเพิ่นก็วิ่งมาศูนย์กับเจ็ดนะครับ งวดนี้เพิ่นก็วิ่งหนึ่งกับสอง ครับแนวทางประกบคู่ก็มีแค่นี้ครับสี่คู่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปด ย้ำแนวทางอีกรอบนึงว่าเป็นบนล่างครับแนวทางบนหลายคู่ย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับ สุดซองห้าหมื่น สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เฮาสิมีโชคมีลาภกันบ่นะครับ แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับตัวเลขแนวทางครับสุดซองห้าหมื่นครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ทางช่องเฮานะครับในเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ขออำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้ง ทุกครอบครัวเด้อครับ แล้วก็ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ นะครับทางช่องเฮาก็บ่มีอีหยังนะครับฝากตอน นอกจากคำอวยพร และก็ตัวเลขแนวทางทุกๆสำนักนะครับทุกๆหลวงพ่อ ทุกเซียนนะครับที่กล่าวถึงบ่เบิดครับเพราะว่าหลายนะครับ เป็นมอบให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ การทำงานของแอดนะครับก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันนะครับครับมื้อนี้ก็ ช่วงเช้านะครับทางแอดก็ได้ไปซอยงานทางวัดนะครับ ทางวัดอยู่บ้านแอดเองนะครับไป เป็นโฆษกเป็น ดีเจบนเวทีให้เพิ่นนะครับใน เวทีรำวงย้อนยุคนะครับจัดหาเงินเพื่อความรื่นเริงแล้วก็หาเงินเข้าวัดนะครับ เพื่อบำรุงทนุ พระพุทธศาสนาเฮาไว้นะครับ บำรุงศาสนาเฮาไว้หาเงินเป็นทุนทรัพย์ต่อไป นะครับเพื่อการก่อสร้าง บูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามนะครับเจ็บข้อครับ เอฟ ซี เว้า นะครับเจ็บข้อนะครับใส่เสียงหลายแน่จังน้อยนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าไปเป็นโฆษกไปเป็นดีเจบนเวทีให้เพิ่น อ่ากับมวลซืนนะครับ เอฟ ซี เฮาบ่ว่าสิเป็นท้องถิ่นต่างๆนะครับ อ่ากับมวลซืนพอสมควรนะครับอ่าเล่นน้ำเล่นท่าให้ระวังเดินทางไปมานะครับใส่รถใส่ล่านะครับบนถนน ก็ให้ใส่ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเล่นน้ำก็ให้ สมมาภาควรครับรักษาวัฒนธรรมประเพณี ของคนไทยของคนอีสานเฮาไว้นะครับ ไปสู่ลูกสู่หลานกันนะครับประเพณีนี้นะครับถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญเก่าแก่มายาวนานนะครับเฮารักษาประเพณีไว้ ให้จนไปสู่ลูกสู่หลานนะครับเป็นประเพณี มหาสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนะครับ สุดท้ายนี้ทางช่องเฮาก็บ่มีหยังหลาย นะครับในวาระดิถีปีใหม่ไทยนี้มหาสงกรานต์นี้ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ ทุกครอบครัว เดินทางนะครับให้ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาด ให้แต่พบแต่สิ่งดีๆนะครับ ความสุขความเจริญจงมานะครับให้แต่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยากให้ได้โชคได้มันกันเด้อครับแต่ละสำนักมักชอบเข้าขจัดบ่ มักเข้ากับผ่านได้นะครับเสนอเป็นแนวทางแต่ละคลิปแต่ละสำนักนะครับ ครับเสนอเป็นแนวทาง แต่จริงๆแล้ว ความตั้งใจการทำงานของแอดอยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันสู้ผู้สู้คนนะครับ สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องอยู่ดีมีแห้งครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยเฮานี่เล่นน้ำสาดน้ำให้มีความสุขความเจริญ สู่ขู่สู่คนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ